ค่ะปวดเข่าเข่าเสื่อมค่ะ
ปวดเข่าเข่าเสื่อม แล้วก็ปวดเอว ปวดเอวปวดหลังปวดขากระดูกทับเส้น รักษาอยู่ที่ไหนล่ะครับป้า
ชัยภูมิจ้ะชัยภูมิ
ฮะ ชัยภูมิแล้ววันนี้ทำไมถึงมาหามาหาหมอที่นี่ล่ะ
ขา
อ๋อปวดเข่าปวดเอวปวดขาเป็นกระดูกทับเส้นที่หลังแล้วก็เป็นเข่าเสื่อมนะ
เดิน
อ๋อครับ แล้ววันนี้ต้องการให้ให้ช่วยอะไรล่ะครับ ต้องการให้ให้ตัดกรรมล้างกรรมให้ อ๋อก็รักษามานานแล้วนะ
มาใครเนี่ย มา เอาแผ่นทองให้ป้าทำได้ไหม เอ้าหายเคลื่อนแล้วลุกเลยกระดูกหลังขึ้นไปจุดเป่าให้แล้ว เดิน ตรงไปตรงมา เดินไปเดินมา เดิน โอเค ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย อ้าว ดีขึ้นไหมแม่
ดีขึ้นกว่าเก่าค่ะ
โล่งไหม
โล่ง
มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
อ้าวขอบคุณครับ เดี๋ยวคนต่อ